สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาของปั๊มน้ำ ว่ามันไม่ทำงาน นะครับ ปั๊มตัวนี้ก็เป็นปั๊มแรงดันคงที่ของ ITC นะครับ กำลังวัตต์น่าจะอยู่ที่200 วัตต์ อยู่ที่200 วัตต์ นะฮะ เราเปิดฝาครอบดูก่อนนะฮะ ครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องดูแล้วครับ อาการของปั๊ม ก็คือ บางครั้ง มันดูดน้ำขึ้น บางครั้งก็ดูดน้ำไม่ขึ้น นะครับ แล้วก็ลักษณะเวลาน้ำออก ก็จะมี อากาศผสมออกมาเป็นลมกระโชกออกมานะฮะสาเหตุหลักๆก็ อาจจะเป็นที่ระบบท่อดูด เรามาดูนะฮะว่าท่อดูดเนี้ย เขาเดินยังไงก็ ฝั่งนี้ก็เป็นท่อดูดนะครับ ท่อดูดก็จะดูดจาก บ่อพักน้ำ นะครับ เรามาดูที่บ่อพักน้ำนะฮะ ว่าที่บ่อพักน้ำมีน้ำไหม โอเคที่บ่อพักน้ำก็ยังมีน้ำเต็มอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นแหล่ง supply น้ำก็ไม่น่ามีปัญหา เรามา test ดูว่า ท่อดูดมีปัญหาหรือเปล่า ภายใน ระบบดูดนะฮะ จะมีตัวลิ้นเช็ควาล์วอยู่ตัวหนึ่ง จะเป็นลิ้นกันน้ำกลับ ก็คือตัวนี้นะฮะ เราจะใส่ไว้เพื่อให้น้ำอยู่ในระบบ ของท่อ แต่เมื่อเราเปิดลิ้นขึ้นมา ภายในจะไม่มีน้ำอยู่เลย ก็สันนิษฐานว่า อาจจะเป็นที่ เช็ควาล์ว ฟุตวาล์วนะฮะไม่ใช่เช็ควาล์วโทษทีฟุตวาล์ว น่าจะรั่วหรือระบบท่อ ที่เดินไปหา ถังพักเนี่ยเกิดมีอาการแตกร้าว เดี๋ยวเรามาทดสอบก่อนนะฮะว่า ฟุตวาล์ว น้ำหายไปจริงหรือเปล่า แล้วก็เติมน้ำลงไปใน ช่องนะฮะ น้ำเต็มแล้วครับ เราก็ลองดูระดับน้ำนะฮะ ถ้าเกิดว่า ระบบท่อดูดเนี่ย ไม่มีปัญหาเนี่ย มันก็จะ น้ำไม่หาย ตอนนี้น้ำค่อยๆลดระดับลง นะครับ น้ำค่อยๆลดระดับลง ก็อาจจะมีสาเหตุมาจาก2สาเหตุ คือระบบท่อดูดหรือตัวฟุตวาล์ว นะครับ เดี๋ยวเราไปถอดฟุตวาล์วดูก่อนว่าฟุตวาล์วมีปัญหาหรือเปล่า เราถอด ตัวฟุตวาล์วมาแล้วนะครับ เรากรอกน้ำให้เต็มท่อฟุตวาล์วนะฮะ ปรากฏว่า น้ำ ถูกรั่วไปด้านล่างหมด นะครับ รั่วไปที่ตรงปลายฟุตวาล์วนะฮะ ตรงนี้ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากยาง ที่เป็นตัวกั้นน้ำเนี่ย เสื่อมสภาพ เพราะว่าไอตัวฟุตวาล์วตัวนี้อาจจะเก่าแล้ว นะ เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนตัวฟุตวาล์วกัน ขณะนี้เราก็ได้ถอดตัวฟุตวาล์วออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ สภาพภายใน เราก็ยัง ไม่เห็นตัวยาง นะฮะ ก็ แต่ว่า มันน้ำรั่วได้เนี่ยก็แสดงว่ายางเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้ว ตอนนี้เราก็ มีฟุตวาล์วตัวใหม่ ก็เป็น ขนาด1นิ้วเท่าเดิม นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่เป็นทองเหลืองนะฮะ ข้างในจะมีลิ้นกันน้ำกลับอยู่ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนฟุตวาล์วตัวใหม่ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป ประกอบกับคืนแล้วก็จะเทสน้ำดูกันนะฮะ ว่ายังมีน้ำรั่วที่อื่นอีกหรือเปล่า ในระบบท่อจากปั๊มมาหา บ่อพักน้ำ มีรั่วหรือเปล่า ตอนนี้เรา ประกอบท่อดูดน้ำลงไปในบ่อพักน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเทสน้ำนะฮะว่า มันสามารถกักน้ำได้ไหม แล้วก็ น้ำรั่วอีกหรือเปล่า ระบบท่อส่งดูดน้ำเนี่ยใช้ได้ไหม เราก็กรอกน้ำไปเหมือนเดิมฮะ จนกระทั่งเต็ม ตอนนี้น้ำเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราทิ้งสักพักหนึ่ง เพื่อดูว่า ระดับน้ำเนี่ย ลดลงไหม นะ ก็ จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ย ไม่ลดลง ก็แสดงว่าท่อดูดจากตัวปั๊มไปที่บ่อพักน้ำเนี่ย ไม่รั่ว ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้าใช้ได้ปุ๊บเราก็จะประกอบกับ เราก็จะเอาลิ้นเช็ควาล์ว ในเครื่องเนี่ยใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ฝาปิดครอบ แล้วก็จะขันปิด สกรูทั้ง3ตัวปิด ตอนนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดปั๊มเทสระบบน้ำดู ว่า ปั๊มสามารถดูดน้ำ ได้ดีเหมือนเดิมไหมครับ เสียงปั๊มทำงานแล้วครับ เริ่มต้นนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆฟองอากาศอยู่นิดหน่อย แต่หลังจากทำงานไปสักพักเนี่ย เสียงก็จะ เงียบลง นะฮะ ก็ เสียงปั๊มก็จะแน่นขึ้น นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูแรงดันน้ำนะฮะ ว่าน้ำแรงไหม โอเคครับ เปิดเลยอ้อ น้ำแรง ใช้ได้นะฮะ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันคงที่นะ จะสังเกตว่าแรงดันน้ำเนี่ย ค่อนข้างจะคงที่ใกล้เคียง กันทุกขณะ ครับ เดี๋ยวเราปิดน้ำก็ได้ครับ ครับ พอหลังจากปิดสักพักหนึ่งปั๊มก็จะหยุดทำงาน โอเคครับ ตอนนี้ปั๊มหยุดทำงานแล้ว ก็ปั๊มตัวนี้ก็กลับมาใช้ได้ดีเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับ หากใครมีข้อสงสัยก็เขียนคอมเมนต์ถามกันมานะครับ